โอ้ปลาลูกปลาเนาะนี่เนาะ
โอเค
เยอะเลย
หลายคนเนาะ
หลายหลาย
เยอะมากเยอะมาก
ไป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 สมาธิ เรื่องพ่อลำบากอีก
ปลาไหลเนาะครับเนาะทั้งพี่บ่ครับปลาปลาหมอโอ้อันนี้ปลาหมอปลาหมอชุมพรปลาหมอยักษ์เนาะอันนี้ ปลาหมอ ตัวถ้าตัวใหญ่ๆเนี่ยจะเท่าฝ่ามือเลยครึ่งโลป่ะพ่อฮอดครึ่งโลป่ะ
โอ้ยัง
ใหญ่เนาะครับมันใหญ่เต็มที่เนาะ
ขนาดสามตัวสอง
สามตัวสองโลกันเลี้ยงเต็มที่เนาะครับมันอ้วนเนาะ โอ้คุณพ่อกำลัง ปลาหมอชุมพร ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นลูกนะครับเรามาซื้อพันธุ์ปลานะครับอันนี้ ซื้อพันธุ์ปลาหมอชุม
โบเฮ็ดพันใหญ่ลูกค้าหนีมัด เขาอยู่ข้างนี้ต้องเฮ็ดมาตรฐาน
<laughs> อ๋อเออต้องที่ไหนครบแล้วครับ
บ่ได้พันดีมาเฮ็ดบ่ได้
<laughs>
เขาเจ้าของพวกที่มันเขาเจ้าไม่ยอมเลยนะ
เออ โอ้หลายหลากหลายสายพันธุ์เนาะ ปลาหมอชุมพรนี่ นี่เป็นปลาหมอชุมพร เป็นลูกนะครับเป็นลูกปลาหมอชุมพร อืม มันก็กินหัวอาหารปลาดุกคือเฮาได้อยู่เนาะ
ครับคุณปลุก
สรุปก็คือใส่หัวอาหารปลาดุกเนาะเลี้ยงทุกตัวเลยเนาะ
เรียก
มันจะโปรตีนสูงเนาะ
มันตัวที่สูง
โอเคตัดไป โอเคเอาหัวอาหารปลาดุกเลี้ยงเลย
บ่ต้อง
รักแล้วลูกหลานเราเลยเนาะโอ้นี่ลูกปลาหมอชุมพรเนาะอ้วนเนาะ
นี่บอกไม่บอก
อืมลูกปลาหมอเนี่ย ปลาหมอชุมพรนับกำลังนับ ปลาเนาะใส่ ออกซิเจนนะครับเนาะเนี่ย
จ้ะออกซิเจน
อืม
ลม
ลมเนาะ
ก็คือคนนี่ล่ะ
<laughs>
แค่สิตาย
โอ้ ปลากดปลากด โอ้ อันนี้เป็นปรากฏนะครับอันนี้ปรากฏปรากฏ อืม
ไอ้ทีนี้บอลบอลทุกบานหลาย
อืม
ทำแต่ละ
ครับ
เพราะ
โอ้ย
โอ้ยผมโบราณเนี่ยนะพ่อเด้อออกช่องเลยด้วยเนี่ยวันนี้มาซื้อพันปลากับคุณพ่อประยูนนะครับเนี่ยเลยหลากหลายเลยเท่าไหร่นะพ่อพันหนึ่งหมดเนี่ย
หนึ่งพันบาท
เห็นบ่ คุณยายเห็นบ่ครับ
อย่างละร้อยละร้อย
พันหนึ่งพอดี
ทุกอย่าง เจ้าสั่งย่างสั่ง
เอาใจ
ครับผมอ่ะ
ทุกอย่างอย่างละร้อย
อืม
รวมเป็น
โอเคเด้อเมื่อได้ไหมนี่แม่เอ้ย
รวมเป็นหนึ่งพันบาท
เออนี่แหละกันหนึ่งพันนี่แหละ
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณยาย
ขอให้เจริญเจริญอายุยืนนานคือยายเด้อ
ครับ ครับโอ้ย
ซื้อซื้อ
เดี๋ยวสิกลัวเขากลัวเขาบ่จับ
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ไก่ถือรางวัลที่หนึ่งซะ
โอ้ใช่ถูกหมดนี่กันถึงลอตเตอรี่ที่หนึ่งนี่สิมาเอาไปได้หลายเลย
มาเนาะ